แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองห้าครับผม ตัวเน้นสี่ หก กับห้าสองนะครับ เด่นสี่รองห้าเน้นสี่ หก กับห้าสอง รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม เราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับ ประจำวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม วันนี้ให้เด่นเก้ารองสองครับผม สามตัวศูนย์ เก้า แปดกับหก สอง หนึ่งนะครับ สองตัวเก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด สอง หนึ่ง สอง หกครับผม ตัวกันศูนย์ แปด หก หนึ่ง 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 หก หก แล้วก็เก้า เก้านะครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผมเก้าสี่หกกับหนึ่งศูนย์ก็หลุดไปครับผม ต่อพิเศษนะครับผมเก้าแปดหนึ่งกับศูนย์หนึ่งครับก็หลุดไปนะครับผมให้เก้าแปดศูนย์นะครับผมออกเก้าแปดหนึ่งก็ผิดแต้มเดียวครับผม รอบปกตินะครับผมศูนย์เจ็ดเก้ากับหกแปดรอบนี้ก็น่าเสียดายแล้วครับให้ศูนย์แปดเก้านะครับผมออกศูนย์เจ็ดเก้าครับผม ก็ได้แค่วิ่งรูดเก้านะครับผมรอบ VIP ครับผมศูนย์หนึ่งห้ากับสองแปดก็ได้วิ่งรูดสองครับสรุปวันนี้ได้แค่วิ่งรูดสองสองเอ่อวิ่งรูดสองรอบนะครับผม สรุปวันนี้ได้แค่วิ่งรูดสองรอบสำหรับสายเจาะก็รอกันต่อไปครับ ก็ต้องมาว่ากันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยนะครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผมประจำวันที่สามครับผม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นห้านะครับ เด่นสี่รองห้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมศูนย์สี่หกครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม สี่ห้าสองครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผมเราก็จะเอาศูนย์สี่หกนะครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สี่ห้าสองครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่ครับผมเด่นสี่รองห้านะครับผมเด่นสามตัวศูนย์สี่หก กับรองสามตัวสี่ห้าสองครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สี่ศูนย์นะครับผม สี่สองครับ สี่สองเราก็จะแปลงเป็นสี่สี่ด้วยนะครับผมสี่สองตัวครับผม สี่ห้าครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยสี่หกนะครับผม ส่วนสองตัวรองนะครับผมสองตัวรองวันนี้ก็จะได้ห้าสองครับ ห้าสองเราก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมวันนี้ก็จะมีแค่ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมศูนย์หกครับชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองห้าครับผม เด่นสามตัวศูนย์ สี่ หกรองสามตัวสี่ ห้า สองครับผม เด่นสี่รองห้านะครับเด่นสามตัวศูนย์ สี่ หกรองสามตัวสี่ ห้า สองครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่หกรองสองตัวห้าสอง ห้าห้าตัวกันเป็นศูนย์ หกครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่หกรองสองตัวห้าสอง ห้าห้าตัวกันเป็นศูนย์ หกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสี่รองห้าครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสี่รองห้าครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หกครับผม สี่หกกับห้าสองนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หกกับห้าสองครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับแนวทางใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมก็จะมีเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผมก็จะรวมในใบเดียวเลยนะครับ ต่อไปครับผมใบต่อไปก็จะเป็นแยกน้อยแล้วนะครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยครับผม เราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับเราก็จะมาเริ่มกันจากฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่สามครับผม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม วิ่งรูดเป็นห้านะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้นะครับผมสามสี่ห้าสองครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมสามสี่ห้าสองครับผมมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดห้าครับผมสี่ตัวสามสี่ห้าสองนะครับก็จะตัดสามตัวได้สามสี่ห้าครับผม สามสี่ห้ากับสี่ห้าสองนะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้ห้าสองครับผม ห้าสามนะครับ ห้าสี่ครับผม ห้าสองเราก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผมห้าสองตัวครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้สามสองครับผม สามสองเราก็จะแปลงเป็นสามสามด้วยนะครับผมสามสองตัวครับ สามสี่ครับผม สี่สองนะครับสี่สองเราก็จะแปลงเป็นสี่สี่ด้วยครับผมสี่สองตัวครับผม อ่าวันนี้อ่าแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม สี่ตัวสามสี่ห้าสอง สามตัวสามสี่ห้ากับสี่ห้าสองครับผม วิ่งรูดห้านะครับสี่ตัวสามสี่ห้าสองสามตัวสามสี่ห้ากับสี่ห้าสองครับผม สองตัวเด่นนะครับห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าตัวกันเป็นสามสองสามสามสามสี่สี่สองแล้วก็สี่สี่ครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า ตัวกันเป็นสามสองสามสามสามสี่สี่สองแล้วก็สี่สี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสองครับผม ห้าสองกับห้าสี่นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยพิเศษครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสองกับห้าสี่ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ใบถัดไปครับผมใบถัดไปก็จะเป็นนอยปกติกับนอย VIP นะครับผม ใบนี้ก็จะใช้ได้สองนอยครับผมปิดตาปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่สามครับผมกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม วิ่งรูดเป็นสี่นะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้นะครับผมห้าศูนย์สี่หกครับผม สี่ตัววันนี้นะครับผมห้าศูนย์สี่หกครับต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมห้าศูนย์สี่หกนะครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่นะครับผมวิ่งรูดสี่ สี่ตัวห้าศูนย์สี่หกนะครับ ก็จะตัดสามตัวได้ห้าศูนย์สี่ครับผม ห้าศูนย์สี่กับศูนย์สี่หกนะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้สี่ศูนย์ครับผม สี่ห้านะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยสี่หกครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้ห้าศูนย์ครับผม ห้าหกนะครับ แล้วก็หกศูนย์ครับผม วันนี้แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP ครับผมประจำวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวห้าศูนย์สี่หก สามตัวห้าศูนย์สี่กับศูนย์สี่หกครับผม วิ่งรูดสี่นะครับสี่ตัวห้าศูนย์สี่หก สามตัวห้าศูนย์สี่กับศูนย์สี่หกครับผม สองตัวเด่นนะครับสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หกตัวกันเป็นห้าศูนย์ห้าหกแล้วก็หกศูนย์ครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หกตัวกันเป็นห้าศูนย์ห้าหกแล้วก็หกศูนย์ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่ศูนย์ครับผม สี่ศูนย์กับสี่หกนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่ศูนย์กับสี่หกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ